สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนนะคะ ที่มาสด้าพิจิตรเพชรขอนแก่นค่ะปายค่ะ
มาสด้า PIJITPHET ขอนแก่นค่ะ พิมพ์ค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ จะพามาดูรถนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ Mazda สอง รุ่นท็อปนะคะ แถมส่วนลดยังเยอะอีกด้วย แล้วก็ของแถมยังเพียบอีกด้วยค่ะพี่พิมพ์
ใช่ค่ะตัวนี้ของแถมที่เราแถมให้นะคะ มีแต่เป็นของแถมแท้ทั้งหมดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ในราคาจากปกติเท่าไหร่คะ
จากปกติราคาขายตัวราคารถอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ แต่เราไม่ขายค่ะ เราขายในราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
โห อย่างเงี้ยเท่ากับรุ่นเริ่มต้นเลยนะพี่พิมพ์
ใช่ ไม่แบบราคาไม่ต่างจากตัวเริ่มต้นเลยค่ะแต่ออปชัน่ที่เพิ่มเข้ามานี่คือเยอะมาก
ใช ค่ะ
เยอะจริงๆ
ใช่แล้วค่ะพี่พิมพ์ เดี๋ยวเราพามาดูกันเลยค่ะสำหรับรถ Mazda สอง คันนี้นะคะ ก็คือเป็น
ใช่ค่ะ
Mazda สอง รุ่น หนึ่งจุดสาม เอสพี
เอสพี
นะคะ สีขาว Snowflake White Pearl นะคะ หรือว่าขาวมุกนั่นเอง รุ่นซีดานนะคะ
ใช่
สี่ประตูค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวรุ่นท็อปจะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ ยังมีตัวกล้องด้านหน้าอีกด้วยนะคะ
นอกนั้นนะคะ เรายังได้ชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตแท้นะคะ ทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวสเกิร์ตชิ้นหน้านะคะ หนึ่ง ชิ้นนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมด สอง ชิ้น สอง ฝั่งนะคะ ซึ่งเป็นสเกิร์ตแท้จากศูนย์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะน้องปายยังได้ตัวระบบ iActive Sense ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ สอง ระบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Blind Spot นะคะ เตือนจุดอับจุดบอดขณะเปลี่ยนเลนนะคะ แล้วก็ Rear Cross Traffic Alert นะคะ เตือนจุดอับจุดบอดขณะถอยหลังนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะการแสดงผลตัวเตือนจุดอับจุดบอดขณะเปลี่ยนเลนนะคะ ก็จะแสดงผลที่กระจกมองข้างนะคะ และยังแสดงผลตัว Rear Cross Traffic Alert นะคะ ก็ยังแสดงผลที่หน้าจอ Center Display ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราไปดูด้านหลังกันก่อนดีกว่าค่ะ
ใช่ ด้านหลังนะคะ
สำหรับด้านหลังนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เราก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ พร้อมกล้องมองหลังนะคะ
ใช่กล้องมองหลังนะคะแล้วก็เปิดด้านในเลย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยค่ะ โอเค สำหรับด้านในนะคะของเรานะคะ ยังจะมีถาดท้ายนะคะ
ใช่ค่ะ
แถมเรายังมีพรมอีกด้วยนะคะ
พรมนะคะ นี่ค่ะ ดูพรมก็ได้ นี่นะคะจะเป็น
ใช่แล้วค่ะเป็นพรมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมียางรองพื้นที่เราแถมให้อีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบรถกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้าง ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ สีดำลมควันนั่นเองค่ะ โอเค เราเรามาดูด้านในกันต่อเลยนะคะ
สำหรับด้านในนะคะ ตัวนี้ก็จะยังได้คงได้เป็นเบาะหนังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังด้านตัวด้านคอนโซลแผงคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นหุ้มหนังด้วยนะคะ เป็นแบบ soft touch นะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นสีเดียวกันเนาะกับตัวเบาะใช่ไหมคะพี่พิมพ์
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ยังได้แป้นเหยียบแบบสปอร์ตนะคะ พร้อม scuff plate กันรอยด้านข้างขอบประตูอีกด้วยนะคะ ทั้งสี่บานเลย
ใช่ ซึ่งเป็นชุดแต่งแท้ที่เราให้มากับตัวรถนั่นเองนะคะสำหรับรถคันนี้แล้วตัวท็อปนะคะพี่พิมพ์ตัวพวงมาลัยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรายังมี paddle shift ให้อีกด้วยนะ
ใช่ มี paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยให้ด้วยค่
คะ
เวลาแบบขับขี่นะคะ เราอยากเปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนเกียร์เอง หรือว่า change เกียร์เอง สามารถปรับเปลี่ยนที่พวงมาลัยได้เลย เหมือนรถสปอร์ต รถยุโรปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่กำลังมองหารถแบบราคาดีแบบนี้แล้วก็ของแถมเพียบแบบนี้แถมยังได้ของแต่งแท้จากศูนย์อีกด้วยนะคะพี่พิม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแทบไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ตัวเลขไมล์กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการแสดงผลภาพผ่านตัวกล้องหน้ารถนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่พิมพ์ก็จะมีทั้งกล้องมุมมองของกล้องหน้านะคะ กล้องด้านข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ แล้วก็กล้องด้านหลังนะคะ
ค่ะ ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนมุมมองได้นะคะ ผ่านผ่านตัวปุ่มวิวนะคะ ตรงด้านล่างตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันดีกว่าค่ะ ว่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้นะคะเลขไมล์ก็อยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ถือว่าไม่เยอะนะคะสำหรับรถสภาพดีแบบนี้นะคะ แล้วก็ของแถมเพียบแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนลดของเรานะคะ ถ้าคิดดูแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ราคาเหมือนเราซื้อตัวเริ่มต้นเลย แต่ว่าเราได้ออปชั่นตัวท็อป
ใช่
แล้วก็ตัวรถก็คือมีการตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นของแท้ทั้งหมด โดยที่เราไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย ออกจากศูนย์ก็คือมีฟิล์มกรองแสงติดให้นะคะ มีทุกอย่างติดให้หมดเลย อันนี้ก็คือลูกค้าสามารถขับรถออกไปใช้ได้เลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เหมือนลูกค้ารับรถใหม่ออกจากโชว์รูมเลยแล้วก็มีป้ายดงป้ายแดงอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ทางเพจบริษัทได้นะคะ มาสด้า PIJITPHET ขอนแก่น หรือว่าเพจ มาสด้า Lady ขอนแก่นนะคะ เพจพวกเราสี่สาวนะคะ หรือว่าจะติดต่อมาโดยตรงที่ ไลน์ของเราหรือว่าเบอร์โทรของเราก็ได้นะคะสำหรับของไปนะคะก็คือ ไลน์ ไอ ดี นะคะ พี เอ วาย สองเก้าหนึ่งสองสามแปด นะคะ หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์เก้าห้าหกห้าสามสี่แปดเจ็ดเจ็ด ค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะติดต่อเข้ามาหาพิมพ์นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ยู เอ็น เอ พี เอ พี ไอ เอ็ม นะคะ หรือจะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง สี่ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อพวกเรามานะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Maybe we're blind by design. Maybe we're blind by design.